การอ่านทำนองเสนาะ ประเภทกลอนแปด เป็นคนควรสงวนวงศ์ให้จงหนัก ถนอมรักษาตัวเหมือนหัวแหวน อย่าเปลืองปรัชญ์ให้เขารู้มาดูแคลน ถึงยามแคล้นรักนวลสงวนกาย จงดูเยี่ยงจามรีมีสัตย์มั่น แต่คนของอยู่เท่านั้นไม่เสียหาย คอยเปลืองปนเสียหมด ลาคีกาย ไม่เสียดายชีวาวาสจะขาดกระเด็น